ปัญหาโรคตาหรือภาวะดวงตาผิดปกติที่เกิดขึ้นในเด็กมีอะไรบ้าง แล้วเราจะป้องกันหรือรักษาได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ภาวะผิดปกติโรคตาในช่วงเด็กเนี่ยก็เจอได้ตั้งแต่แรกคลอดจนถึงเด็กโต ถ้าเราแบ่งออกเป็น 3 ช่วงระยะเวลา ช่วงแรกก็คงเป็นช่วงที่ตั้งแต่แรกเกิดจนก่อนเด็กที่จะเริ่มเดินได้ สิ่งที่เราพบมักจะเป็นภาวะของโรคตาที่ผิดปกติแต่กำเนิด ซึ่งต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันสังเกตว่าเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยตาสองข้างมีขนาดเท่ากันไหมตรงตาขาว ตรงตาดำมีลักษณะสีดำไม่เป็นสีขาว หรือเปลือกตาทั้งสองข้างลืมขึ้นทั้งสองข้างหรือไม่
และมีภาวะดวงตาผิดปกติที่สามารถเกิดในเด็กที่คลอดก่อนกำหนดได้ด้วย
ช่วงที่เด็กอายุสัก 2-3 เดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่คลอดก่อนกำหนดก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาผิดปกติ เพราะฉะนั้นในเด็กที่มีอายุครรภ์น้อยกว่า 30 สัปดาห์ หรือน้ำหนักแรกคลอดน้อยกว่า 1,500 กรัม จะต้องพาไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจจอประสาทตาเมื่ออายุประมาณ 1 เดือน
ถัดมาช่วงวัยที่ 2
ช่วงอายุที่ 2 ก็คือตั้งแต่เด็กเริ่มโตขึ้น 3-4 ขวบไปจนถึงอายุสัก 10 ขวบถึง 12 ขวบ ปัญหาที่เราจะพบบ่อยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเด็กตาเขหรือตาเหล่
แล้วสาเหตุการเกิดภาวะตาเหล่หรือตาเขคืออะไรครับ
อาจจะเกิดจากสาเหตุได้ 2 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกก็คือเกิดจากสายตาผิดปกติ เช่นเด็กที่มีภาวะสายตายาวจะทำให้ตาเขเข้าใน ส่วนเด็กที่มีภาวะสายตาสั้นหรือสายตาเอียงก็จะทำให้เกิดตาเขออกนอก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อในการควบคุมดวงตาทั้งสองข้าง ก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัด
นอกจากนี้ยังมีภาวะที่อาจพบได้บ่อยในเด็กช่วงวัยนี้
ก็คือภาวะสายตาผิดปกติ เด็กกลุ่มนี้อาจจะมีกรรมพันธุ์มาจากคุณพ่อคุณแม่ที่มีภาวะสายตาผิดปกติ ลูกเลยเป็นด้วย หรืออาจจะมาเป็นใน generation ของลูกเองก็ได้ ปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มเป็นตั้งแต่เด็กเข้าชั้นอนุบาลหรือประถมเลยนะฮะอาจจะเป็นจากพฤติกรรมการใช้สายตาของคนในปัจจุบันเปลี่ยนไป
ซึ่งหากไม่รีบแก้ปัญหาสายตาอาจนำไปสู่ภาวะตาขี้เกียจหรือ lazy eye
เพราะมีภาวะสายตาผิดปกติแล้วไม่ได้รับการแก้ไขก็จะทำให้การพัฒนาของประสาทตาด้อยกว่าปกติ ก็เรียกภาวะนี้ว่าตาขี้เกียจหรือ lazy eye
และยังมีภาวะที่ตาสองข้างเห็นต่างกันที่ก็ต้องเฝ้าระวัง
ภาวะที่ตาสองข้างเห็นต่างกันในเด็กเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยเพราะว่าเขาอาจจะใช้ตาข้างเดียวอยู่ตลอดเวลา
และช่วงวัยที่ 3
สำหรับในเด็กกลุ่มที่ค่อนข้างโตและก็คือเด็กอายุสัก 10 ขวบขึ้นไป ก็ยังคงเป็นปัญหาหลักอยู่ที่เรื่องของสายตาผิดปกติ สั้นยาวเอียงซึ่งอาจจะมีความสั้นมากขึ้นค่อนข้างรวดเร็วในเด็กยุคนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นที่อาจเกิดได้
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราพบบ่อยๆก็คืออุบัติเหตุที่เกิดกับดวงตา เช่นการเล่นกันหรืออุบัติเหตุที่เกิดจากความซุกซนของเด็ก ถ้าเด็กมีอาการผิดปกติของตา เช่นอยู่ๆมีแผล หรือตาแดงมากผิดปกติ แนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอเพื่อคุณหมอจะได้ตรวจว่าอุบัติเหตุนั้นเนี่ยมีผลกระทบอะไรรุนแรงกับตาหรือไม่
และสำหรับผู้ปกครองอาจารย์แนะนำให้สังเกตการใช้สายตาและความผิดปกติของเด็กในทุกช่วงวัย
ดวงตาของเด็กเนี่ยมีความสำคัญต่อการพัฒนาเติบโตของเขานะครับ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำอย่างแรกก็คือการสังเกตความผิดปกติทั่วไปของดวงตาตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่ควรจะต้องสังเกตตามมาก็คือสังเกตพฤติกรรมการมองเห็นของเด็กว่าพฤติกรรมการมองเห็นของเด็กนั้นเหมาะสมกับวัยไหมเช่นเด็กอายุ 2-3 เดือนก็ควรที่จะสามารถมองตามแล้วก็จ้องหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้ หรือเวลาดูทีวีต้องวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆหยีตามองเอียงคอมอง หรือเรียนหนังสือไม่ทันเพื่อน อาจจะเป็นอาการเตือนว่าเด็กอาจจะมีภาวะสายตาผิดปกติได้ นอกจากนั้นในคุณพ่อคุณแม่ที่สงสัยว่าลูกมีตาเขหรือตาเหล่หรือไม่ การใช้ไฟฉายส่องที่บริเวณหว่างคิ้วนะครับเพื่อจะดูเงาไฟฉายที่ตกกลางกระจกตาดำก็จะช่วยทดสอบเบื้องต้นได้ว่าลูกเรามีภาวะตาเหล่หรือตาเขหรือไม่ รวมทั้งในเด็กเล็กๆนะครับ การที่เราทดสอบโดยการเอามือบังตาทีละข้าง ถ้าเด็กมีอาการร้องไห้หรือพยายามจะเอาหน้าหลบเมื่อเราบังตาข้างใดข้างหนึ่ง ทุกครั้งเนี่ยแสดงว่าเด็กอาจจะมีปัญหาการมองเห็นของสองตาไม่เท่ากันก็ควรจะต้องไปพบคุณหมอเพื่อจะทดสอบอย่างละเอียด แล้วก็ดูว่าเป็นจากสาเหตุอะไร
สำหรับโรคตาในวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุจะมีโรคตาอะไรที่น่าติดตามและควรระวัง อย่าลืมติดตามที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนแชร์ ช่วยแก้ปัญหาข้อมูลที่บิดเบือนครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม